ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง GPF Podcast รายการ Money Buddy โดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันเราอยู่ในยุคข้าวของราคาแพง โดยจะเห็นได้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ราคาสินค้าและบริการมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และมีแนวโน้มจะทรงตัวไปอีกระยะ โดยเฉพาะสินค้ากลุ่มอาหารสด ได้แก่ กลุ่มของเนื้อหมู เนื้อไก่ ไข่ไก่ และสัตว์น้ำ รวมถึงค่าน้ำมัน ค่าโดยสารสาธารณะ ทั้งหมดนี้ถือเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินเฟ้อมีอัตราที่สูงขึ้น เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนหน้า และยิ่งเพิ่มความชัดเจนขึ้นเมื่อสหรัฐประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อ ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาถึงตรงนี้หลายคนคงสงสัยกันว่า ข้าวของราคาแพงขึ้นเกี่ยวอะไรกับเงินเฟ้อ แล้วเงินเฟ้อเกี่ยวข้องกับเงินในกระเป๋าของเราอย่างไร วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันค่ะ แล้วเงินเฟ้อคืออะไร เงินเฟ้อคือช่วงที่ภาวะของราคาสินค้าและบริการโดยทั่วไปมีราคาเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งหากเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นมากๆ ก็จะกระทบต่อฐานะและความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างเรา ทำให้มีกำลังซื้อที่ลดน้อยลง และส่งผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ เกิดได้จากสองสาเหตุหลักๆ คือ สาเหตุที่หนึ่ง เกิดจากความต้องการสินค้าและบริการที่เพิ่มขึ้น ความต้องการมากขึ้น แต่ผลิตสินค้าออกมาไม่ทัน หรือไม่เพียงพอกับความต้องการที่มีในตลาด ทำให้ราคาสินค้าและบริการนั้นมีราคาปรับตัวสูงขึ้น สาเหตุที่สอง เกิดจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เช่น วัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในการผลิตราคาสูงขึ้น ค่าแรงที่เพิ่มขึ้น การเกิดวิกฤตทางธรรมชาติ และการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมัน ผู้ผลิตสินค้าต้องแบกรับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ทำให้ต้องปรับราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นตามไปด้วย เงินเฟ้อส่งผลกระทบต่อการถือครองเงิน ผลกระทบของภาวะเงินเฟ้อจะส่งผลในรูปแบบทั้งทางตรงและทางอ้อม เพราะค่าใช้จ่ายต่างๆสูงขึ้น เนื่องมาจากราคาสินค้าที่มีราคาแพงขึ้น ทำให้เราต้องมีรายจ่ายและค่าครองชีพที่สูงขึ้น แต่รายได้ที่เป็นตัวเงินยังคงเท่าเดิม หรือเพิ่มขึ้นน้อยกว่าค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นขอยกตัวอย่าง หากเราลองมองย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เราซื้อข้าวแกงจานละ สิบห้า บาท ปัจจุบันข้าวแกงหนึ่งจานราคาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท จะเห็นว่าราคาข้าวแกงที่เรากินกันมีราคาเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียว ถึงแม้ว่ากรอบตัวเลขเงินเฟ้อของประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึง สามเปอร์เซ็นต์ แต่หากเงินเฟ้อสูงขึ้นกว่านั้นไปอีก นั่นแปลว่าเราต้องใช้เงินมากขึ้นเพื่อซื้อข้าวแกงหนึ่งจาน หรือเราต้องใช้เงินมากขึ้นเพื่อซื้อของใช้ที่จำเป็นปริมาณเท่าเดิม และหากมูลค่าต่ำลงมากๆ เงินที่หามาได้ก็อาจไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในการยังชีพ เงินเฟ้อส่งผลกระทบต่อเงินออมและเงินลงทุน ยิ่งอัตราเงินเฟ้อสูงก็จะส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยหรืออัตราผลตอบแทนที่แท้จริงที่จะได้รับมีมูลค่าลดลงไป ยกตัวอย่างเช่น ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า หากอัตราเงินเฟ้อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หากอัตราดอกเบี้ยเท่าเดิม แต่เงินเฟ้ออยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงจากเงินฝากธนาคารนั้นจะมีมูลค่าติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผู้ถือสินทรัพย์ที่เป็นตัวเงินแน่นอน อย่างเงินสด เงินฝากประจำ พันธบัตรจะเสียเปรียบ เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับอัตราเงินเฟ้อแล้วจะมีมูลค่าลดลงนั่นเอง ส่งผลให้คนหันมาสนใจการเลือกลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่นที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น แต่มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่มากกว่าเงินฝากธนาคาร เช่น ลงทุนในหุ้น จึงทำให้ดัชนีหุ้นเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา และเราจะรับมือกับสถานการณ์ภาวะเงินเฟ้อนี้อย่างไร แม้ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือต่างๆ ทั้งนโยบายการเงินและการคลัง เพื่อรับมือกับปัญหาภาวะเงินเฟ้อ เช่น การควบคุมราคาสินค้า มาตรการด้านภาษี หรือการขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อให้คนในประเทศออมเงินมากกว่าการใช้เงิน แต่อย่างไรก็ดี เราเองก็ควรมีวิธีป้องกัน หรือหาแนวทางเพื่อปรับตัวด้วยเช่นกัน เพื่อลดแรงกระแทกที่เกิดจากภาวะเงินเฟ้อ การวางแผนประหยัดค่าใช้จ่ายจึงเป็นทางออกที่ดีและง่ายที่สุด ด้วยการวางแผนค่าใช้จ่ายให้เหมาะสมกับรายรับ ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้เรารู้ว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอะไรบ้าง และค่าใช้จ่ายใดบ้างที่ไม่จำเป็น รวมถึงการตั้งงบประมาณและควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ให้เกินงบประมาณที่ตั้งไว้ หรือวางแผนการซื้อล่วงหน้า เช่น ลดการกินข้าวนอกบ้าน หันมาทำกับข้าวหรือปลูกผักกินเอง ลดค่าใช้จ่ายค่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มหรือเครื่องประดับเป็นต้น หากอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ต่ำ ก็ควรมองหาสินทรัพย์ลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น เช่น การลงทุนในหุ้น หรือสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆ โดยลงทุนทั้งทางตรง หรือลงทุนผ่านกองทุนรวม แต่ควรลงทุนภายใต้ความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ และต้องไม่ลืมที่จะสำรองเก็บเงินไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆในระดับที่เหมาะสม จริงๆ แล้วการเกิดภาวะเงินเฟ้อนั้นเป็นกลไกทางการตลาด และภาวะของสภาพคล่องทางเศรษฐกิจเป็นหลัก การขึ้นราคาสินค้าและบริการอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น แม้ว่าการเพิ่มขึ้นหรือการปรับขึ้นของราคาสินค้า อาจเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่เราสามารถที่จะบริหารจัดการค่าใช้จ่ายให้เหมาะสม และวางแผนการใช้เงินให้ดี แต่อย่างไรก็ตาม ในการวางแผนการเงิน โดยเฉพาะการออมและการลงทุนระยะยาว อย่างเช่น การออมหรือลงทุนไว้ใช้จ่ายหลังเกษียณ ต้องคำนึงถึงเงินเฟ้ออยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะสามารถวางแผนการออมและการลงทุนได้อย่างเหมาะสม เพื่อช่วยป้องกันและลดผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อได้ หรือได้รับผลกระทบให้น้อยที่สุด ดังนั้น การวางแผนทางการเงินจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปที่เราควรให้ความสำคัญ สำหรับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ